พี่น้อง ขับรถมาดีๆ ก็มาพ้ออ้ายนี่ ผมเห็นตั้งแต่อยู่ในปั๊มแล้ว แล้วก็ไปซอกถังขยะ เก็บหาขยะที่มันขายได้ พวกขวดพลาสตอกพลาสติก คนเฮามันจั่งว่าล่ะเนาะ จังหวะชีวิตมันก็บ่คือกัน เป็นกำลังใจให้ลาวครับ เดี๋ยวหาขวดหาหยังไปให้ลาว ซื้อกับข้าวกับน้ำไปให้ลาวจักหน่อย ผมก็บ่มีดอก แต่ว่าผมเห็นแล้วผมอยากแบ่งปันนะครับเนาะ เอา มนุษย์นำกัน ผมกับลาวก็บ่ต่างกันดอก ต่างกันแน่ก็เสื้อผ้าเท่านั้นล่ะ ได้ซาลาเปานี่นะวะ สองลูก แบ่งกันผู้ละลูกเนาะ เอาขวดน้ำไปให้ลาว รถเรา พี่ เจ้าขวดน้ำบ่
ครับ
เอาขวดน้ำเด้อ เด้อ
ครับผมครับ
เอานี่ผมแบ่งผู้ละอัน
ครับ
ผู้ละอัน <laughs> เออ ได้หลายบ่ครับนี่
ครับ ยิ่งพอของเก็บ
เขาขายอันจังไดนี่ อันจังซี่
อันนี้มันก็แล้วแต่ผู้ซื้อครับ ได้ เฮาไปขายก็โลละ 6-7 บาท ของมันลงครับเดี๋ยวนี้
อ๋อ เอา ไปก่อนพี่ สู้ๆ ผมก็สู้คือเจ้าละ
ครับ
บ่ต่างกันดอก ต่างกันแต่เสื้อผ้าเท่านั้นล่ะ
ครับ แม่น
ครับผม เดินทางกันต่อ สู้ชีวิตกันต่อ นักเดินทางค่ำไสนอนหั้นเนาะ อ้าว ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับเด้อ ที่เฮ็ดมาก็บ่แม่นหยังดอกครับ คิดอยากเฮ็ด คิดอยากซอยเพิ่น ไผกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ยกมือสาธุนำแล้วกันเนาะ เอาบุญไปนำกันครับ คือคันพอมีกำลังก็แบ่งปันได้ แต่คันบ่มีก็คือแบ่งบ่ได้ แต่ถ้าอันใดมันเล็กๆน้อยๆที่พอสิแบ่งได้ก็เป็นจั่งบุญเนาะครับเนาะ เอ้า สาธุครับผม